จริงมันก็เป็นเรื่องที่ไปบอกมาว่าควรจะหยุดบ้างเนาะแล้วก็ควรที่จะระวังบ้าง เพราะว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยไม่ใช่การเสียชีวิตแบบปกติ เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิญญาณเอยอะไรต่ออะไรเอยเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงไปจำลองสถานการณ์เนี่ยคือสิ่งที่ ไปเชื่อเลยว่าน้องที่ไปตรงนั้นอะคือใจเด็ดที่สุด แล้วก็กล้าที่สุด เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นได้ อันเนี้ยไปเชื่อเลย แล้วก็ที่ฟังคลิปอะได้ยินเสียง1 2 3เหมือนกัน ก็แอบใช่แหละ ไม่เชื่อเรื่องตัวตายตัวแทน เพราะฉะนั้นเรื่องของการมีสื่อมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้าง เชื่อ จริง ๆ ควรจะหามาตั้งนานแล้วไหมคะ ไม่ควรจะเพิ่งมาหาเนาะมันนานเกินไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคนในครอบครัวเขาบอกว่าให้หยุดเราก็พักเถอะยิ่งไปเค้นเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีเรื่องของการที่จะถูกฟ้องกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก็ไม่กล้าพูดมากเนาะเดี๋ยวโดนไปด้วย <chuckles>